ก็วันนี้มีโอกาสมาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็มาเยี่ยมเยียน แม่ยายด้วยพอดีผมผ่านมา ตรงวัดชนแดนก็เลยอยากจะพา ทุกท่านนะครับ เยี่ยมชมวัดชนแดน ซึ่งต้องบอกว่าวัดชนแดนเนี่ยมี เกจิอาจารย์ที่ต้องบอกว่าระบือลือลั่นทั่วประเทศก็คือหลวงพ่อทบนะที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้ เดี๋ยวมีอะไรดีๆบ้างเราไปดูกัน
นี่เป็นรูปปั้นนะครับ หลวงพ่อทบองค์ใหญ่เลยนะ
พอดีผมก็ได้นมัสการหลวงพ่อท่านนั่งอยู่ตรงนี้ท่านก็ช่วยอธิบายว่าเราควรจะไปตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้าท่านมาวัดชนแดนเนี่ย ก็สามารถที่จะถามหลวงพ่อหรือพระสงฆ์ทุกรูปก็ได้ว่าเราสมควรจะไป เยี่ยมชมตรงไหนนะครับ
จุด กราบนมัสการมีหลายที่นะครับ นี่ผมจะขึ้นพาขึ้นไปดูบน กุฏิ นะนี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อทบ องค์เดิมองค์จริงนะที่เขาอยู่ในกุฏิเลยนะ เห็นตรงนี้ผมเห็นพระสารีริกธาตุแล้วก็เลยนำฝากกัน งดงามมากนะครับ เป็นหุ่นขี้ผึ้ง นะหลวงพ่อทบ นะในความเป็นจริงแล้วถ้าใครไม่เคยเห็นตัวจริงก็อาศัยมองหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยผมว่ามันก็จะใกล้เคียงที่สุดแล้วล่ะเขาก็จะมีเกจิอาจารย์อย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยอย่างหลวงพ่อหลายๆหลวงพ่อเขาจะปั้นเป็นหุ่นขี้ผึ้งลายล้อมไว้ ในวิหารอันนี้นะฮะนะสวยงามดี ก็เก็บฝากกัน